ฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สิเรนะสุขติยันติ สิเรนะโภคสัมปทา สิเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุอิมา นิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อ๋อ บ่ได้นั่งกับอันนี้ บ่ได้นั่งอะ
นั่งพับเพียบ
เออบ่ได้นั่งพับเพียบโดนเหรอ รอดไปสี่คน
เอาขาออกก่อนเหยียดขาออกไปก่อน
ตายแล้ว เราบ่ได้นั่งจั่งซี้จักเที่ยเนาะ <laughs>
เออไม่ออกเลย
แก้วอยู่ไส
เออ
ไปไสล่ะบัดนี้ เนี่ย
เอาไปเอาไป
ที่จั่งใด
สัมมา ทิ ยา สา ยา วินา สายา อา ริตังพุทธมังคลัง อิมาติปฏิภา ยา สัมปาสัมปาติสินติยา สา ยา วินา สายา อาริตังพุทธมังคลัง อิปติ ปฏิภา ยา
ไปใช้บ่ได้ละสิตาย ได้พยานนะ เป็นร้านโตก่อน ร้านมาสิจก
สวัสดีครับผมสาธุสาธุบุญนำกันครับ ทำบุญวันพระนำกันครับมื้อนี้
ภริตวานเมตังสเมตังภะทันตา อวิคิตาจิตาปริตังภานัน
บ่ได้หยังเขา
ตุ
จกออกมา
สัพเพกามิจรูเป กิริสิขรตเตจันตะลิเค วิมานี ทีเปรัตเทจะอารามิตรุวนาคหาเนเคหาวทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเม ยะขะคันธัมพนาคา ติทันตาสันติกิยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสาวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสาวนกาโล อายัมภทัน ตา ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธั สา พุทธังสรณังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิโยจักขุมาโมหมลาปกันโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมตโตมาราสปาสาวินิโมจยันตัวปาเปสิเกมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยาตัสสสันตุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทารัสสทาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัมปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมน